หลวงพ่อพิธวัดฆะมัง พระเกจิผู้สืบทอดสายวิชาหลวงพ่อเงิน และผู้สร้างวัดห้าแห่ง หลวงพ่อพิธขมินทกูล หรือพระครูธรรมทัศสีมุนีวงศ์พิธขมินทกูล เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดฆะมัง จังหวัดพิจิตร ท่านมีวิทยาคมแก่กล้า และเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อพิธเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด ที่บ้านบางเพียน จังหวัดพิจิตร เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้อุปสมบทในปี พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ณ วัดบึงตะโกน โดยมีพระครูธรรมทัศสีมุนีวงศ์ เอี่ยม เป็นพระอุปชา หลังจากบวชท่านได้เดินทางไปจำพรรษาตามวัดต่างๆ เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม และวิชาความรู้เพิ่มเติม เช่นวัดบางมูลนาค วัดท่าถนน และวัดหัวดง ที่ซึ่งท่านจำพรรษาอยู่นานที่สุด นอกจากนี้ท่านยังได้เรียนวิชารักษาโรคกับพระอาจารย์ศิลป์ที่วัดวังปราบ และที่สำคัญที่สุดคือการฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เพื่อเรียนวิปัสสนากรรมฐานและวิชาต่างๆจนสำเร็จ ด้วยวัดปฏิบัติที่มักน้อย สันโดษและไม่สะสมเงินทอง ทำให้หลวงพ่อพิธมีปณิธานแน่วแน่ ที่จะสร้างถาวรวัตถุเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ท่านได้สร้างอุโบสถถึงห้าหลังได้แก่ วัดฆะมัง วัดดงป่าคำใต้ หรือวัดใหม่คำวัน วัดบึงตะโกน วัดสามขา และวัดหัวดง นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างวัตถุมงคลและของที่ระลึกต่างๆ เช่นภาพถ่ายและตะกรุด ซึ่งได้รับความนิยมจากญาติโยมที่เดินทางมานมัสการจากทั่วทุกสารทิศ เมื่อมอบวัตถุมงคลให้หลวงพ่อพิธจะกำชับเสมอว่า ให้ยึดมั่นในสิ่งสำคัญสี่ประการ คือ หนึ่ง อย่าประมาท สอง เคารพในคุณของพระรัตนตรัยและบุพการี สาม มีศีลมีสัตย์ และ สี่ มีปัญญาไม่เบียดเบียนผู้อื่น หลวงพ่อพิธมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี หลังจากที่ท่านมรณภาพ คณะศิษย์และญาติได้ร่วมกันสร้างรูปเหมือนเท่าองค์จริง ไว้เพื่อเป็นที่สักการะ และในพิธีประชุมเพลิงได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เมื่อดวงตาทั้งสองข้างของท่านไม่ถูกไฟเผาไหม้ ชาวบ้านจึงขนานนามท่านว่าหลวงพ่อพิธตาไฟ